สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้เช่นเคยครับ ช่วง ช่องของเรานะครับ กับช่วงแกะกล่องพระใหม่ครับ วันนี้นี่เลยครับกล่องนี้ที่ท่านเห็นนี่ครับ ลังนี้นะครับ หนึ่งร้อยเหรียญครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญหน้ายักษ์สองนะครับ หน้ายักษ์หนึ่งร้อยปีนะครับ จะพาทุกท่านมาแกะพร้อมกันและชมรีวิวนะครับว่า ลังนี้ที่ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นพิมพ์อะไรนะครับ มีกี่เนื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งได้รับความนิยมมากมาย รุ่นที่สองสวยกว่าอีกครับ เข้ามาชมพร้อมกันเลยครับ มาเลยครับ เข้ามารับชมพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่เลยนะครับ เป็นกล่องซีลเดิมๆเลยครับ บรรจุ เหรียญนะครับ หน้ายักษ์หลวงพ่อพัฒน์รุ่นที่สองนะครับ ไว้จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ พร้อมชุดแถมนอกลังเดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยแล้วกันนะครับ แกะให้ชมเลยครับ ปึ๊บ แกะให้ดู นี่ครับ จำนวนกี่เหรียญนะครับ ซองสีฟ้าเนี่ยชุดแถมนอกลังอยู่แล้วซองสีฟ้าเป็นชุดแถมนอกลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเหรียญครบไหมหนึ่งร้อยเหรียญนี่ครับ หนึ่งร้อยเหรียญครบนะครับหนึ่งร้อยเหรียญครบอันนี้เป็นชุดเหรียญแจกนะครับแล้วก็ เป็นชุดแถมนอกลังนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญเดี๋ยวผมจะคละเดี๋ยวผมดูก่อน ว่า มีตำหนิเนื้อเงินมาไหมนะครับหลายคนนะครับ คอมเมนต์มาในคลิปทั้ง YouTube และ TikTok นะครับก็บอกว่า เวลาเราทำคลิปแล้ว เราดึงเนื้อเงินออกนะครับนะครับสามารถติดตามเราได้เลยนะครับดูในไลฟ์สดเราได้เลยนะครับ ทุกรายการนะครับของพระใหม่ที่เราเปิดลุ้นเนื้อนั้นนะครับเนื้อเงินแตกทุกรายการครับ เพราะว่าเราจะไม่ดึงออกและไม่กักไว้เลยนะครับเราจัดให้นะครับอันนี้เป็นรายการที่ทุกท่านสามารถลุ้นเนื้อแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสามเนื้อนวะสามนะครับเนื้อเงินสามและก็นวะสามเดี๋ยวผมขึ้นใบรายการให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะคละ และให้ ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์หรือกดติดตามใน YouTube เราได้เลยนะครับเพื่อติดตามไลฟ์สดของเรานะครับเวลาเราแบ่งปันประมูลหรือว่าแบ่งปันลุ้นเนื้อเลยนะครับ หน้ายักษ์สองนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หน้ายักษ์หนึ่งร้อยปีมหาบารมีรวยเงินล้านนะครับหรือหน้ายักษ์สองนั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมแกะรายการตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ครับผมผมขอแกะ เดี๋ยวตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมก่อนแล้วกันนะครับ อ่าในในซองสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นชุดแถมนอกลังนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงิน นะครับเนื้อกระไหลเงินทั้งสี่เหรียญนะครับมี ลงยาแดงลงยาน้ำเงินลงยาเขียวลงยาฟ้านะครับ ลงยาจีวรและก็ลงยาหลังไก่ทุกเหรียญนะครับแตกต่างกันที่สีเท่านั้นแต่เรามาดูเหรียญแจกก่อนนะครับเหรียญแจกเหรียญนี้จะสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ หนึ่ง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  ครับ เหรียญตัวอย่างนะครับเหรียญหน้ายักษ์สองหลวงพ่อพัฒน์นะครับหรือมหาบารมี รวยเงินล้านนะครับ เป็น เหรียญรูปไข่ป้องอ้อยนะครับขอบป้องอ้อยนะครับองค์หลวงพ่อเต็มครึ่งองค์นะครับหน้าเต็มใหญ่แบบนี้เรียกว่าหน้ายักษ์ครับแหม โอ้เลขโค้ดนะครับจรัญนัมเบอร์ตรงสังคตินะครับ นี่ฮะ โอ้นี้เลขสวยมากเลยแปดเก้าเก้าอืมนี่ฮะตอกแจกนี่คือเห็นไหมครับทุกท่านครับ นี่ครับทำไมเหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อพัฒน์ทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองได้รับความนิยม นะครับรุ่นหนึ่งเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ได้รับความนิยมมากนะครับรุ่นสองนี่ครับจัดสร้างห้าร้อยลังนะครับรุ่นนี้ห้าร้อยลัง นะครับเหรียญแจกที่ท่านเห็นนี่หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญ นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลมซาตินด้านหลังลงยาไก่ นะครับ มหาบารมีรวยเงินล้านหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้เหรียญแจกสวยมากนะครับเดี๋ยว นะครับแกะรายการ นอกลังให้ลูกค้าให้เพื่อนๆได้ชมอีกสัก เหรียญดีกว่านะครับไปกันครับ มาครับไปเลย ปึ๊บ เอาสักเหรียญนะครับนี่จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับกล่องสีน้ำเงิน เอาสักเหรียญ ฟ้าบกระไหลเงินนะครับนี่สวยจังเลย นะครับกระไหลเงิน กระไหลเงินแบบเงาลงยาฟ้า ลงยาจีวรนะครับ ว้าวสวยครับ อันนี้เลขโค้ดมีเลขโค้ดนะเลขโค้ดตรงสังกตินะครับ ไหนๆก็ไหนๆแจกให้ดูเลยเลขโค้ดสามร้อยนะครับเลขโค้ดเลขโค้ดจากคะนะครับ แล้วก็ลงหลังลงยาไก่ทุกเหรียญนะครับ เงาเงาแบบนี้สวยครับ ไปเหรียญที่สองเลยนะครับ อันนี้เป็นยาแดงครับกระไรเงินยาแดงนะครับกระไรเงินยาแดงเลขโค้ดสี่เก้านะครับ สวยงามครับ ลงยาหลัง นะครับไก่นะครับลงยาหลังไก่นะครับ ลงยาไก่นะครับปึ๊บอ่าเหรียญที่สามที่สี่ตามมาดีกว่าจะได้รู้เลยว่ามีกี่เหรียญกันแน่นะครับ เหรียญที่สามครับ นี่ครับสียอดนิยมเลยกระไหลเงินยาเขียวนะครับด้านหลังลงยาไก่นะครับ นี่ สวยนะ เลขโค้ดอะไรนี่ อันนี้ อ่าเลขโค้ดตรงนี้นะสังคตินะเลขโค้ดตรงนี้นะครับนี่ สังคติ สวยนะ หน้ายักษ์สองป้องอ้อยนะครับเป็นเป็นพิมพ์ป้องอ้อยนะครับเป็นรูปไข่ป้องอ้อยนะครับ ไร้ห่วงแบบไม่มีห่วงนะครับไปครับเหรียญที่สี่ครับลงยาน้ำเงินครับ สวยทุกเหรียญเลยเหรียญแจกนอกลัง นี่ขนาดเหรียญแจกนอกลังนะครับแล้วเหรียญในลัง รายการรุ่นเนื้อจะสวยแค่ไหนครับ แหม ไม่ได้เลยครับแบบนี้นะครับน่าเก็บสะสมมากครับเหรียญ ร้อยปีนะครับหน้ายักษ์ร้อยปีหรือหน้ายักษ์สอง อ่าเราเรียกกันหน้ายักษ์สองหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านบนนี้คือเป็นเนื้อ อ่ากระไหลเงินนะครับชุดแจกนอกรังเท่านั้นนะครับลูกค้า นะครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับกล่องดำครับ เนื้อเงินสามและก็นวะสามการันตีนะครับอยู่ในรังนะครับสวยแน่นอนลุ้นแน่นอนนะครับ และก็ ถ้าท่านใดสนใจครับอยากติดตามเราก็ฝากกดติดตามและก็ เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอดนะครับแอดพระดีเมียด้านหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยและก็ รอชมนะครับเราจะมีคลิปใหม่พระใหม่ดีๆแบบนี้มาแนะนำเสมอครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับวันนี้สวัสดีครับ